สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูนิชารีสุดจำนงรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง พบกันได้เลยค่ะ ก่อนเข้าสู่บทเรียนนะคะ เรามาฝึกการคิดเลขเร็วกันก่อนนะลูก อ่ะ ก่อนอื่น นักเรียนเขียนวันที่หรือยังคะ อ่า วันที่เลขไทยเลขอาราบิก คิดเลขเร็ว ตอบตอบห้าข้อ อ่า นักเรียนพร้อมแล้วนะคะ อ่า ไปดูค่ะ อ่า ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เรามาฝึกการคิดเลขเร็วกันก่อนนะคะ นักเรียนหยิบสมุดทดขึ้นมาค่ะ อ่า ข้อที่หนึ่งค่ะ เจ็ดสิบห้าลบสามสิบสาม นักเรียนอย่าลืมนำเอาคำตอบที่น้องคิดได้นะคะ ไปเขียนเป็นตัวเลขไทยครึ่งบรรทัดตรงกลางรอยพับกระดาษนะคะ อ่า ข้อที่สองค่ะ ห้าสิบหกลบสามสิบห้า ข้อที่สามค่ะ ห้าสิบเจ็ดลบสี่สิบเจ็ด ข้อที่สี่ค่ะ เจ็ดสิบหกลบยี่สิบเก้า ข้อที่ห้าค่ะ สี่สิบแปดลบสามสิบเอ็ดค่ะ อย่าลืมคิดทุกข้อนะคะ อ่า เรามาเฉลยคิดเลขเร็วกันนะคะ อ่า ดูข้อที่หนึ่งค่ะ เจ็ดสิบห้าลบสามสิบสามได้เท่ากับ สี่สิบสองค่ะ ข้อที่สองค่ะ ห้าสิบหกลบสามสิบห้าได้เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดค่ะ ข้อที่สามค่ะ ห้าสิบเจ็ดลบสี่สิบเจ็ดได้เท่ากับสิบค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ เจ็ดสิบหกลบยี่สิบเก้าได้เท่ากับสี่สิบเจ็ดค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ สี่สิบแปดลบสามสิบเอ็ดได้เท่ากับสิบเจ็ดค่ะ อ่า นักเรียนหยิบหนังสือคณิตศาสตร์เล่มที่หนึ่งขึ้นมาค่ะ อ่า เกี่ยวกับความสำคัญของหน่วยน้ำหนักค่ะ อ่า ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เรามารู้ถึงจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะคะ อ่า นักเรียนต้องสามารถบอกหน่วยน้ำหนักเป็นกิโลกรัม กรัม ขีด กิโลกรัม และกรัม หรือกิโลกรัมและขีดได้นะคะ โดยใช้ความสัมพันธ์ อ้าวน้องดูหนังสือหน้าสองร้อยเก้านะคะ ไปดูเรื่องความสัมพันธ์ของหน่วยน้ำหนักนะคะ อ่าน้องไปดูนะคะ ต้นหอมหนักแปดขีดนะคะ อ่า สิบขีดเท่ากับ หนึ่งพัน กรัม ฉะนั้นต้นหอมหนักกี่กรัมนะคะ อ่าน้องไปดูค่ะ หนึ่งขีดเท่ากับ หนึ่งร้อย กรัม แปดขีดเท่ากับ แปดร้อย กรัม ดังนั้นต้นหอมหนัก แปดร้อย กรัมค่ะ อ่าทีนี้น้องไปดูผักชีนะคะ หนึ่งพัน กรัมเท่ากับ สิบ ขีดนะคะ ผักชีหนัก หกร้อย กรัม เท่ากับผักชีหนักกี่ขีดนะคะ อ่ะไปดูค่ะ หนึ่งร้อย กรัมเท่ากับ หนึ่ง ขีด หกร้อย กรัมเท่ากับ หก ขีด ดังนั้นผักชีหนักเท่ากับ หก ขีดค่ะ อ่านักเรียนดูหน้า สองร้อยเก้า นะคะ เราไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันกับคุณครูนะคะ อ่าน้องเอาไปเขียน ในหนังสือของน้องนะคะ ด้านหลังนะคะ อ่าไปดูข้อที่หนึ่งค่ะ คะน้าหนักเจ็ดขีดเท่ากับคะน้าหนักกี่กี่กิโลกรัมนะคะ ก่อนอื่นน้องต้องรู้ก่อนนะคะว่า สิบขีดเท่ากับ หนึ่งพัน กรัม หรือ หนึ่งพัน กรัมเท่ากับ สิบ ขีดนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นคะน้าหนักเจ็ดขีดเท่ากับคะน้าหนักกี่กี่กรัมคะ อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ เท่ากับคะน้าหนักเจ็ดร้อยกรัมค่ะ อ่าไปดูข้อที่สองค่ะ แตงกวาหนักเท่ากับสิบขีด เท่ากับแตงกวาหนักกี่กรัม อ่าคิดก่อนนะคะ แล้วก็นำคำตอบมาใส่ด้านหลังเลยค่ะ สิบขีดเท่ากับกี่กรัมเอ่ย หนึ่งพัน กรัมค่ะ อ่าไปดูข้อที่สามค่ะ ผักกาดขาวหนักห้าร้อยกรัม เท่ากับผักกาดขาวหนักกี่ขีด กี่ขีดเอ่ย เราได้คำตอบแล้วนะคะ ห้าร้อยกรัมเท่ากับ ห้าขีดค่ะ เอาไปดูข้อที่สี่นะคะ มะระหนักเก้าร้อยกรัม เท่ากับมะระหนักกี่ขีดคะ อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ เท่ากับเก้าขีดค่ะ ความสัมพันธ์ของหน่วยน้ำหนักนะคะ อ่า นักเรียนไปสังเกตนะคะ ปลาหมึกหนักสองกิโลกรัมสามขีด ปลาหมึกหนักกี่ขีดคะ อ่า ไปดูกันค่ะ หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีด สองกิโลกรัมเท่ากับยี่สิบขีด สองกิโลกรัมสามขีดเท่ากับยี่สิบสามขีด ดังนั้นปลาหมึกหนักเท่ากับ สองกิโลกรัมสามขีด เท่ากับยี่สิบบวกกับสามเท่ากับยี่สิบสามขีดค่ะ อ่าต่อไปค่ะ ไปดูความสัมพันธ์ของกุ้งนะคะ กุ้งหนัก สิบสาม ขีดนะคะ กุ้งหนักกี่กิโลกรัมกี่ขีด อ่านักเรียนสังเกตนะคะ ว่า สิบ ขีดเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม นักเรียนไปดูนะคะว่าแล้ว สิบสาม ขีดเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม สาม ขีดค่ะ อ่าฉะนั้น สิบกับ สิบสาม ก็คือ สิบ กับ สาม นะคะ ดังนั้นกุ้งหนักเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม สาม ขีดค่ะ อ่านักเรียนเปิดหนังสือหน้า สองร้อยสิบ ค่ะ อ่าเรามาตรวจสอบความเข้าใจกันนะคะ อ่าดูข้อที่หนึ่งค่ะ หอยแครงหนัก ห้า กิโลกรัม เท่ากับหอยแครงหนักกี่ขีด นักเรียนต้องรู้ก่อนนะคะว่า หนึ่ง กิโลกรัม เท่ากับกี่ขีด ใช่แล้วค่ะ หนึ่ง กิโลกรัม เท่ากับ สิบ ขีดค่ะ เพราะฉะนั้น ห้า กิโลกรัม เท่ากับ ห้าสิบ ขีดค่ะ นักเรียนไปตอบด้านหลังของนักเรียนเลยนะคะ ในหนังสือนักเรียนนะคะ อ่ะไปดูข้อที่สองค่ะ ปลาหมึกหนัก สอง กิโลกรัม แปด ขีด เท่ากับหมึกหนักกี่ขีด อ่ะนักเรียนดูนะคะ หนึ่ง กิโลกรัม เท่ากับ สิบ ขีดนะคะ เพราะฉะนั้นปลาหมึกหนัก สอง กิโลกรัม แปด ขีด ก็เท่ากับปลาหมึกหนัก ยี่สิบแปด ขีดค่ะ อ้าวต่อไปค่ะ ไปดูข้อที่สามค่ะ ปลาหนัก ยี่สิบห้า ขีด เท่ากับปลาหนักกี่กิโลกรัมกี่ขีดนะคะ หนึ่ง กิโลกรัมเท่ากับ สิบ ขีด ยี่สิบห้า ขีดก็คือ ปลาปลาหนักเท่ากับ สอง กิโลกรัม ห้า ขีดค่ะ อ่านักเรียนอย่าลืมมาไปตอบด้านหลังของนักเรียนนะคะ อ่าต่อไปค่ะ ข้อสี่ค่ะ แมงดาทะเลหนักเท่ากับ สี่สิบสอง ขีด เท่ากับแมงดาทะเลหนักกี่กิโลกรัมกี่ขีด อ่า หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับ สิบ ขีดนะคะ สี่สิบสอง ขีดเท่ากับ สี่กิโลกรัม สอง ขีดค่ะ อ่าต่อไปค่ะ นักเรียนไปดูความสัมพันธ์ของหน่วยน้ำหนักนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ อ่าสังเกตมะละกอนะคะ มะละกอหนักเท่ากับ สอง กิโลกรัม สี่ร้อย กรัมนะคะ อ่านักเรียนไปดูว่ามะละกอเนี่ยจะหนักเท่ากับกี่ขีดนะคะ หนึ่ง กิโลกรัมเท่ากับ สิบ ขีด สอง กิโลกรัมเท่ากับ ยี่สิบ ขีดค่ะ หนึ่งร้อย กรัมเท่ากับ หนึ่ง ขีด สี่ร้อย กรัมเท่ากับ สี่ ขีดค่ะ จะได้ สอง กิโลกรัม สี่ร้อย กรัม เท่ากับ ยี่สิบ บวกกับ สี่ เท่ากับ ยี่สิบสี่ ขีดค่ะ ดังนั้นมะละกอหนักเท่ากับ ยี่สิบสี่ ขีดค่ะ อ่าต่อไปค่ะ ไปดูความสัมพันธ์ของหน่วยน้ำหนักนะคะ อ่าไปสังเกตองุ่นค่ะ องุ่นหนักเท่ากับ สามสิบเจ็ด ขีดค่ะ อ่าไปดูนะคะว่าองุ่นหนักเท่ากับกี่กิโลกรัม กี่กรัมนะคะ สิบ ขีดเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม สามสิบ ขีดจะเท่ากับ สาม กิโลกรัมค่ะ สามสิบเจ็ด ขีดเท่ากับ สาม กิโลกรัม เจ็ด ขีด จะได้ สามสิบเจ็ด ขีดเท่ากับ สาม กิโลกรัม เจ็ดร้อย กรัมค่ะ อ่า นักเรียนสังเกตนะคะ หนึ่ง ขีดจะเท่ากับ หนึ่งร้อย กรัม เจ็ด ขีดจะเท่ากับ เจ็ดร้อย กรัมค่ะ ดังนั้นองุ่นหนักเท่ากับ สาม กิโลกรัม เจ็ดร้อย กรัมค่ะ อ่า นักเรียนเปิดหนังสือหน้า สองร้อยสิบเอ็ด ค่ะ อ่า เรามาตรวจสอบความเข้าใจกันนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ มังคุดหนักเท่ากับ สี่สิบเก้า ขีด เท่ากับมังคุดหนักกี่กิโลกรัม กี่กรัมนะคะ หนึ่ง กิโลกรัมเท่ากับ สิบ ขีดนะคะ เพราะฉะนั้น สี่สิบเก้า ขีดเท่ากับ สี่ กิโลกรัม เก้าร้อย กรัมค่ะ อ่า ไปดูข้อที่สองนะคะ เพาะหนักเท่ากับ เจ็ด กิโลกรัม หกร้อย กรัม เท่ากับเพาะหนักกี่ขีดนะคะ เท่ากับกี่ขีดเอ่ย อ่า ทำกิโลกรัมให้เป็นขีด หนึ่ง กิโลกรัมเท่ากับ สิบ ขีด เจ็ด กิโลกรัม หกร้อย กรัม เท่ากับ เจ็ดสิบหก ขีดค่ะ อ่า นักเรียนเปิดหนังสือหน้า สองร้อยสิบสอง และนักเรียนทำเองนะคะ อ่า มีสามข้อค่ะ ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม อ่า น้องเขียนตรงพื้นที่ที่ว่างของแต่ละข้อได้เลยนะคะ สิ่งที่ได้จากการเรียนรู้จากคลิปวิดีโอนี้นะคะ เรื่องการบอกน้ำหนักของสิ่งต่างๆนะคะ อาจจะบอกเป็นกิโลกรัม เป็นกรัม เป็นขีด เป็นกิโลกรัมและกรัม หรือกิโลกรัมและขีด โดยใช้ความสัมพันธ์นะคะ หนึ่ง กิโลกรัมจะเท่ากับ สิบ ขีดค่ะ หนึ่ง ขีดจะเท่ากับ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ และ หนึ่ง กิโลกรัมจะเท่ากับ หนึ่งพัน กรัมค่ะ อย่าลืมฝึกท่องสูตรคูณด้วยนะคะ
คูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ไรมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืมลืม
สองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ไรมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืมลืม
สามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสี่สามเก้ายี่สิบเจ็ดสามสิบเป็นสามสิบสามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสามสามสิบสองเป็นสามสิบหก
สูตรคู เพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืมลืม
สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่สิบหกสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่สี่เจ็ดยี่สิบแปดสี่แปดสามสิบสองสี่เก้าสามสิบหกสี่สิบเป็นสี่สิบสี่สิบเอ็ดเป็นสี่สิบสี่สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปด
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืมลืม
ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่สิบห้าห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามสิบห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าห้าสิบเป็นห้าสิบห้าสิบเอ็ดเป็นห้าสิบห้าห้าสิบสองเป็นหกสิบ
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืมลืม
หกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่หกห้าสามสิบหกหกสามสิบหกหกเจ็ดสี่สิบสองหกแปดสี่สิบแปดหกเก้าห้าสิบสี่หกสิบเป็นหกสิบหกสิบเอ็ดเป็นหกสิบหกหกสิบสองเป็นเจ็ดสิบสอง
ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วยค่ะ